ไปติดตามความเดือดร้อนของชาวบ้านที่บ้านสนามชัยอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีนะครับโชคดีคือได้รับการขยายพื้นผิวจราจรแต่ความทุกข์ก็เกิดขึ้นครับเพราะเมื่อต้องขยายถนนสายสื่อสารก็ถูกปลดลงมาวางเอาไว้ชาวบ้านเดือดร้อนนะครับทุกทางออกติดตามวันนี้ครับ
ทุกทางออกไปพบโพสต์ของชาวบ้าน บ้านสนามชัยอำเภอนายาอามจังหวัดจันทบุรี ร้องถามถึงช่องทางการร้องเรียน เมื่อเจ้าตัวโพสต์ตั้งคำถามถึงการก่อสร้างขยายถนน แล้วสายไฟสายสื่อสารยังคงวางเกะกะตามหน้าบ้าน ตลอดแนวการก่อสร้างขยายถนน ใครจะเข้ามาเก็บและมาเก็บเมื่อไหร่
สายไฟที่มันโผล่พาดผ่านถนนน่ะค่ะ ก็เวลาเข้าออกทางบ้านน่ะค่ะ มันก็จะครูดใต้ท้องรถค่ะ แล้วก็มียะ คุณยายอะค่ะ เขาจะใช้มอเตอร์ไซค์ในการไปตลาดทุก ๆ วันค่ะ เขา เขาก็เวลาแบบ เวลาขี่เข้าบ้าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบล้มอะค่ะ พอเวลาทำแล้วอะ ก็คือปล่อยให้มันเป็นแบบเนี้ยค่ะ มันก็สร้างความเดือดร้อนอะค่ะ
แต่ลูกค้าที่เขาจะเข้าบ้านมาตัดผมใช้บริการตัดผมเนี่ยเป็นแขกเป็นอะไรก็ก็ไม่กล้าเข้า แล้วรถไปจอดริมถนนมันอันตรายเขาก็ไม่กล้าเหยียบก็กลัว เขากลัวแบบว่าเสียหายอะไรแบบเงี้ยไปเหยียบอ่ะ อ่าเขากลัวเรียกร้องได้อะไรประมาณนั้นนะ
ทีมงานทุกทางออกไม่รอช้าหลังมีหนังสือชี้แจงมายัง NBT ภาคกลาง เข้าสอบถามถึงต้นเรื่อง ดำเนินการก่อสร้างถนนจบหนึ่งศูนย์ศูนย์แปด แยกทางหลวงบ้านสนามชัย ระยะทางก่อสร้าง สอง กิโลเมตร สิ้นสุดสัญญาไปเมื่อ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งระหว่างก่อสร้าง แขวงทางหลวงชนบทจันทบุรี ขอให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอนายาอาม ย้ายเสาไฟแรงสูง และเสาไฟแรงต่ำที่อยู่ในแนวก่อสร้าง สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การไฟฟ้าแจ้งบริษัทสายสื่อสารให้เข้าจัดระเบียบสายสื่อสารเข้าใหม่จากการเปลี่ยนเสารองรับการขยายพื้นผิวจราจรในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การปลดสายลงพื้นจึงเกิดขึ้น
ทางแขวงชนบทได้ประสานไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนายอาม ให้แจ้งเจ้าของสายสื่อสาร ที่ พาดผ่านบริเวณแยกหนองแหวนให้ดำเนินการ รื้อย้าย รื้อย้ายเก็บสายไฟสายสื่อสารดังกล่าว เพื่อไม่ให้กระทบความเดือดร้อนของประชาชนเรียบร้อยแล้วครับ
ผ่านมาย่างเข้าสี่เดือน การประสานสอบถามถึงแนวทางการแก้ไขความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านจึงเกิดขึ้น ระหว่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอนายาอาม และกสทช.เขต สิบสอง เพื่อหาบทสรุปที่เป็นไปได้ให้เร็วที่สุด
นี่แหละนี่แหละปัญหาตรงนี้แหละครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมต้องลองหาวิธีการให้ทางชาวบ้านเขาด้วยครับ ครับสำหรับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสาขาอำเภอนายอามนะครับก็ได้รับข้อร้องเรียนมาเนี่ยเราก็ลงตรวจสอบพื้นที่กับ NBT เพื่อที่จะให้ข้อมูล กับชาวบ้านเนี่ยที่ร้องเรียนมาเนี่ยเพื่อให้เห็นความชัดเจนเรื่องของความใส่ใจในการแก้ไขปัญหาในส่วนของแนวทางปฏิบัติของทางการไฟฟ้าเองอาจจะมีการทำหนังสือเนี่ยแจ้งเพื่อให้ทางโอเปอเรเตอร์ทั้งหมดเนี่ยเข้ามาดูข้อมูลให้ทางการไฟฟ้าก่อนว่าสามารถดำเนินการรื้อย้ายได้ภายในกี่วันแต่ถ้าเผื่อหากเกินกำหนดการที่ทางการไฟฟ้าแจ้งหนังสือไปหาโอเปอเรเตอร์แล้วให้ทำการเก็บเนี่ยก็อาจจะทำการตัดสายสื่อสารที่กีดขวางแล้วก็เป็น ความเดือดร้อนของชาวบ้านออกในบางส่วนก่อนอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นส่วนที่สายที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้อย่างเช่นสายที่ขโมยติดตั้งอาจจำเป็นที่จะต้องมีการแจ้งความเพื่อที่จะให้เข้าสู่กระบวนการของศาลต่อไป
ระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์เรื่องร้องทุกข์ของชาวบ้านถึงมือผู้มีอำนาจหน้าที่ก่อนที่จะเรียกหารือแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนรวมถึงจุดที่พิจารณาแล้วเป็นเรื่องเร่งด่วนต้องทำเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุ
ก็เบื้องต้นจากการตรวจสอบที่สายที่พาดผ่านตัวของเส้นทางจราจรอยู่เนี่ยก็เป็นสายสลิงที่ดึงตัวของสายไฟเบอร์ออปติกเอาไว้ก็ในส่วนของสายไฟเบอร์ออปติกเนี่ยได้มีการเอาออกจากพื้นที่ไปแล้วก็สายดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะทำการตัดได้ครับผม ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยพอเราให้โอเปอเรเตอร์มาดูปุ๊บเนี่ยเพราะว่าสายที่ทำการจัดเก็บเส้นนั้นเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นสายที่มีโอเปอเรเตอร์ที่รับผิดชอบอาจจะให้เขาเนี่ยดำเนินการตัดให้เราเลยก็ได้ครับผม
ก็ก็พอใจเนาะเออก็รอได้เนาะ ให้เขามาทำแล้วกัน เออจะได้เออไม่เกะกะไม่อันตรายต่อรถ ถ้าว่าเขามาเก็บได้ตอนไหนก็ให้เขามา
รู้สึกขอบคุณค่ะทางหน่วยงานต่างๆนะคะที่ไม่นิ่งนอนใจในเรื่องของที่เราร้องเรียนไปอะค่ะแล้วก็รู้สึกขอบคุณที่ว่ายังยังฟังเสียงของเราเนาะเพราะว่ามันก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้จริงๆอย่างที่บอกนะคะ
แม้การพัฒนาจะก่อให้เกิดความเจริญแต่หากขาดการสื่อสารและรับผิดชอบร่วมกันแล้วความเดือดร้อนมักย่อมเกิดขึ้น ทุกทางออกจะเข้าไปติดตามและประสานทางออกร่วมกัน